เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมของนายไม่มีเสียง
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ
ภาคสามมาแล้วเหรอ
ฝนตก มันคืออะไร
ตรึงตรึง
แล้วเสียงอะไร
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
มีอะไร
ผมถามเมื่อกี้มีมีไฟไหม้โดนมีเทียนอ่ะมีเทียนล้มแล้วก็ไฟไหม้ แล้วแล้วแล้วมันฝนตก
ก็เลยก็เลย ก็เลย
โอ้
ไม่นะ
ก็เลยก็เลย ฝนตกมันก็เลยดับไปครับเทียนหายไปเพราะว่ามีคนมาช่วยครับ คือจะมีคนไหว แต่ว่าไม่อะ เดี๋ยวรู้ไหมว่าฉันตายแล้ว เดี๋ยวรู้ไหมว่าฉันโดนทีไฟเดี๋ยวรู้ไหมว่าฉันโดนน้ำอ่ะ แปลว่าแปลว่าฉันจะมีโอกาสเกิดในเซิร์ฟใหม่มาก เชฟไก่ คืออะไร ฉันลืมแล้วว่ามันคืออะไร
ก็ชิปไง
ชิปชิปอยู่ไหน
เอาลืม
นี่อันนี้
Please join ใช่ไหม
please join เหรอไม่ใช่
ใช่เพื่อน please join
ใช่ไหมไม่ใช่ ชิปเพื่อนชิป
ใช่เหรอ
ใช่
ชิป ให้คิดว่าไม่ใช่นะ
งั้นแต่ว่าเราไปเล่นเซิร์ฟอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว story เวอร์
หรือว่าเราจะ save map
เออจริง แต่ฉันจะเล่นกับนายยังไง ฉันยังไม่ได้ save หมด
โคโค่
แล้ว เออจริงทำไม
อะ
ใน save map แดง
น่าจะ save อยู่
ที่แล้วแล้วเราแล้วเราจะไปที่อันที่เรา
เอ๊ะ
save ยังไงอะ
อืม
อ่านี่ไง
อายเลย
I love her
เอ๊
I love I love
ภาคสี่จะมาใหม่ภาคนี้สั้นโคตร
her.